สรุปข่าวเด่นประจำวันพฤหัสที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้เนี่ยประเทศไทยเจอเรื่องใหญ่ สอง เรื่องเลยครับ รัฐบาลใหม่เพิ่งเริ่มงานวันแรก ก็เจอกับสถานการณ์ชายแดนที่ร้อนระอุขึ้นมาทันทีเลย ประเด็นที่คุณต้องตามกันนะครับ เรื่องแรกเลย รัฐบาลอนุทินหนึ่งเข้ารับตำแหน่งเรียบร้อย คุณอนุทินชาญวีรกูล นั่งนายกควบมหาดไทยด้วย ก็มีการดึงคนเก่งๆ นอกวงการเมือง ที่เราเรียกว่าเทคโนแครตมาช่วยเรื่องเศรษฐกิจความมั่นคง แต่แม่เริ่มงานปุ๊บก็เจองานเข้าทันทีเลยครับ มีเหตุปะทะกันแรงที่ชายแดนสระแก้ว ระหว่างเจ้าหน้าที่ไทยกับชาวกัมพูชา ต่อมาเรื่องที่สอง เรื่องชายแดนนี่กระทบเศรษฐกิจเต็มๆเลย ภาคเอกชนก็เริ่มส่งเสียงแล้วว่า รัฐบาลใหม่ต้องรีบเข้ามาดูแลทำให้มั่นคงขึ้น แก้ปัญหาค่าเงินบาทที่เดี๋ยวอ่อนเดี๋ยวแข็ง ทั้งระยะสั้นระยะยาวเลยนะ แล้วก็ยังต้องช่วยเรื่องค่าพลังงานแพง แล้วก็อุ้ม เอส เอ็ม อี ด้วย สุดท้ายครับ เรื่องกระบวนการยุติธรรมศาลตัดสินจำคุกคุณศรีสุวรรณจรรยา กับเจ๋งดอกจิกแล้วนะครับ ไม่รอลงอาญา คดีรับเงิน ส่วนเรื่องกวาดล้างบัญชีม้า หรือบัญชีที่พวกมิจฉาชีพใช้เนี่ย ก็เริ่มกระทบคนบริสุทธิ์แล้ว อย่างเคสคุณหมอที่โดนอายัดบัญชีไปหมดเลย ก็ต้องบอกว่ารัฐบาลใหม่ของไทย เริ่มต้นภารกิจท่ามกลางความตึงเครียดที่ชายแดน แล้วก็แรงกดดันเรื่องเศรษฐกิจปากท้องที่ต้องเร่งแก้กันแบบด่วนๆเลยครับ